ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิว พารวยนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยนะครับผมวันนี้มีแนวทางของเลขลูกชายยาเต้กนะครับผมมาจะมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะนะครับสำหรับแนวทางของลูกชายยาเต้นี่ก็ได้ปล่อยไปแล้วชุดต่องวดนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดเน้นโค้งสุดท้ายนะครับผม ก็แนวทาง จะปล่อยวันนี้เลยนะครับเป็นโค้งสุดท้ายเนาะนะครับ แล้วก็จะมีตัวเน้นให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะนะครับแล้วก็จะมีความฝันของลูกชายยาเต้ที่ว่าเล่าสู่มานะครับผมเล่าเล่าให้ยาเต้ฟังแล้วก็ยาเต้ก็ได้เล่ามาให้แอดมินฟังอีกทีนะครับ ก็แอดมินก็มีหน้าที่ เป็นสื่อกลางเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ก็ขอกันมาหลายท่านนะ รอโค้งสุดท้ายมั่งรอวันเลขออกมั่งนะครับผมก็ งวดนี้ก็ตามให้ไวกว่างวดก่อนๆนะปกติงวดก่อนๆนี่ก็จะได้ประมาณวันเลขออกเช้าวันเลขออกอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ได้ก่อนวันเลขออกประมาณแค่วันเดียวนะครับ งวดนี้ก็ เอฟ ซี บางท่านก็ว่ามาไวนะครับผมแต่ว่าแอดมินก็อยากได้ไวๆเพราะว่า เอฟ ซี จะได้ไปหยิบจัดลอตเตอรี่ได้ทันนะครับผม สำหรับแนวทางต่องวดก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะนะครับ ต่องวด ก็มีความฝันนะครับผมของลูกชายยาติ๊กเนาะ แกก็ฝันว่า ได้กลับบ้านกลับบ้านมาหาพ่อหาแม่ในวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดทำงานนะครับผม ก็กลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านก็มาร้องเรียกหายาเต้กนี่แหละครับผมมาหา ขณะที่ร้องเรียกหาเนี่ยยาเต้กนี่กำลังล้างหมูอยู่นะครับผมในความเป็นจริงนะในความฝันเนาะนะครับ
ค่ะ
ล้างหมูอยู่ ในความเป็นจริงแกก็ล้างหมูนะในความเป็นจริงนะแกมีคอกหมูนะครับแกเลี้ยงหมูนะครับในความฝันนะแกล้างหมูอยู่
ค่ะ
แกล้างหมูขัดหมูอยู่ปรากฏว่า พอแต่แกเจอยาเต้กปั๊บแกเดินไปหายาเต้ก แกไปเห็นยาเต้กโดนงูกัด
โดนงูกัด งูใหญ่หรืองูน้อยค่ะ
งูเล็กครับ งูเล็กกัดที่ง่ามแขนนะครับ
งูเล็ก มือ
เออง่ามมือง่ามแขนนี่แหละ อันนี้เป็นความฝันแต่ต่องวดนะครับผมความฝันแต่ต่องวดเนาะ ก็คือว่าฝันว่าแม่โดนงูกัดตรงง่ามมือ แกก็เลยตีเป็น แกก็เลยตีเป็น ผิดผิดอัน นี่
เก้าห้าเจ็ด
แกก็เลยตีเป็นเก้าห้าเจ็ดนะครับผม เป็นเลขความฝันแต่แกก็ชอบนะแกชอบเก้าห้าเจ็ดเพราะแกเน้นมาเจ็ดเด่น แกกำชับมาว่าให้เด่นเจ็ดงวดนี้นะครับผม อืมนั่นแหละความฝันนะแกก็เลยตีเลขความฝันว่าเก้าห้าเจ็ดแอดมินคิดว่าน่าจะตรงกับเลขที่แกคำนวณมาด้วยแล้วก็ตรงกับความฝันด้วยนะครับผมเป็นตัวเน้นของแกเนาะเก้าห้าเจ็ดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจากที่แอดมินสังเกตมา ถ้างวดไหนถ้าถ้าของแกเข้าแกจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมแล้วก็เข้าตัวเน้นด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีบ้างเข้าตัวตรงเข้าตัวกลับก็มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าตัวตรงนะครับงวดก่อนเนาะ เก้าแปดนี่เข้าตัวตรง ส่วนเจ็ดเก้านี่เข้าตัวกลับเพราะมันออกเจ็ดเก้าเนาะ แกให้มาเก้าเจ็ดนะครับผมออกตัวกลับนะครับแต่ก็เป็นตัวเน้นของแกอยู่ดีเนาะนะครับงวดนี้ก็เป็นตัวเน้นของแกเก้าห้าเจ็ดก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับเป็นแนวทางเนาะนะครับ ก็เป็นความฝันตอนต่องวดของแกที่ฝันว่างูกัดง่ามมือนะครับผมของคุณยายเนาะขณะที่คุณยายกำลังล้างหมูอยู่นะครับผมส่วนความฝันโค้งสุดท้ายนะครับ แกฝันว่า มีงูนะเข้าบ้านนะครับผมเป็นงูหลายร้อยหลายพันตัวนะครับผม ในความฝันแกก็ตกใจนะนะครับในความฝันแกก็ตกใจพอสมควร แต่ว่าแกแกไม่ได้บอกนะว่า บ้านเลขที่เท่าไรหรือว่าแกจะเอาบ้านเลขที่นะมาเป็นแนวทางแกไม่ได้บอกเพียงแต่ว่าแกเล่าสู่ฟังเฉยๆนะครับผม พี่อันแอดมินคิดว่าแกแกน่าจะมั่นใจอันเลขคำนวณหรือว่าเลขความฝันรอบแรกของแกนะครับผม เอฟ ซี หลายท่านก็ถามมาเนาะบ้านเลขที่อะไรไม่ไม่ใช่บ้านยะเต้นะเดี๋ยวบ้านยะเต้นะบ้านเลขที่สามสามสิบเอ็ดใช่ไหม หนึ่งสามหรือสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง บ่ สามหนึ่ง
อ่านั่นแหละครับอันแต่ไม่ใช่บ้านเลขที่ของยะเต้นะไม่ใช่บ้านยะเต้แต่ยะเต้นะแกเคยฝันว่างูเข้าบ้านอยู่ ฝันในลักษณะเดียวกันนี่แหละแต่มันเป็นงูแค่ตัวเดียวงูเขียว ปรากฏว่าเลขลูกชายนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อืมปรากฏว่าลูกชายเข้าแต่เนี่ย ไม่ใช่เข้าบ้านยะเต้นะไปเข้าบ้านของลูกชายยะเต้นะครับ แต่เป็นงูหลายตัวต่างกันตรงที่งูหลายตัวของยะเต้เป็นงูตัวเดียว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่างูเข้าหลายตัวเนี่ย จะมาไหมเลขที่แกให้มาเป็นคำนวณเนาะแล้วก็เป็นความฝันด้วยนะครับ ก็หมายที่ที่แกไม่ได้ให้บ้านเลขที่หรือว่าไม่ได้บอกมาว่าจะเอาเป็นแนวทางเนี่ยแกคิดว่าแกน่าจะมั่นใจเลขที่แกคำนวณออกมาแล้วนะครับผมหรือไม่ก็มั่นใจความฝันนั้นรอบแรกแล้วที่แกเน้นมาให้นะครับผม แกเน้นเจ็ดนะครับแกเด่นเจ็ดเลยงวดนี้นะครับ เด่นเจ็ด เก้าห้าเจ็ดก็ตัดด้วยห้าเจ็ดนะครับผมเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้าเก้าเนาะ ที่แกเน้นให้มาเก้าห้าเจ็ดนะครับผมก็เป็นโค้งสุดท้ายตัวเน้นเก้าห้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยววันเลขออกก็จะ ไลฟ์สดอีกทีนะเพื่อมาย้ำแนวทางให้ เอฟ ซี พรุ่งนี้เช้าจะไปหาคุณยายเต้แต่เช้าเนาะจะไปถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ให้ เอฟ ซี เข้ามาติดตามดูนะครับตอนเช้าเนาะเดี๋ยวจะไลฟ์สดเลขลูกชายอีกรอบหนึ่งตอนเช้าเนาะ
ค่ะให้พิมพ์รอไว้ก่อนนะคะ
F ใช่ครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็จะรอเยอะ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์มาว่าเดี๋ยวจะรอเช้าวันเลขออกทีเดียวเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่ว่าเอามาออกให้ก่อนตามให้ก่อนนี่ก็คือว่าเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนอยากหยิบจับลอตเตอรี่เนาะเพราะว่าแนวทางของแกน่ะ ออกเลขหน้าออกเลขท้ายบ่อยมากนะครับก็คือว่าแกได้ของแกกับทุกงวดนะ อัน อะไรที่แกให้มานะที่มันเข้าอันสามตัวนะ ไอ้รางวัลข้างเคียงบอกเออรางวัลข้างเคียงน่ะงวดก่อนก็เข้ารางวัลข้างเคียงเกือบเข้าสามตัวเฉียดแต้มเดียวเกือบเข้าสามตัวนะครับ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ วันนี้มีตัวไหนบ้างคะ
งวดนี้ เอาตัวเน้นก่อนเลยตัวเน้นเก้าห้าเจ็ดนะครับผมอันนี้ที่ให้มาต่องวดเนาะแกให้มาเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้าที่ให้มาต่องวดนะครับผมแล้วก็มาโค้งสุดท้ายแกให้มาห้าห้าเก้าแล้วก็ห้าหกแปดนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้มาแต่ต่องวดนะครับเก้าห้าเจ็ดที่เป็นตัวความฝันนี่แหละ ตัวความฝันนะครับผม น่าจะเป็นความฝันผสมกับคำนวณนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเลขเลขแกนี่จะจะไม่เหมือนใครนะนะครับแต่งวดนี้รู้สึกว่าเลขจะใกล้เคียงกันกับของคุณยาเต้นะครับผมเก้าห้าเจ็ดนี่ยาเต้ก็ชอบนะ ยาเต้แกก็ชอบแล้วแกก็ตีเป็นตัวเดียวกันนี่แหละครับเก้าห้าเจ็ดนะครับ ก็ลองดูนะครับผมเป็นตัวเน้นเป็นแนวทางเนาะนะครับ เป็นเลขตัวเดิมด้วย เก้าเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย นะครับ ส่วนสามตัวเนี่ยจะมีห้าห้าเก้ากับห้าหกแปดเป็นตัวรองนะครับผม นะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามมาหลายท่านอยู่คอมเมนต์มาหลายท่านอยู่ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับผม แกก็คือว่าแกก็คือว่าคิดว่าแกน่าจะมั่นใจตัวเลขคำนวณของแกแล้วนะครับผมแกก็เลยไม่ได้บอกว่าเอาบ้านเลขที่มาเป็นแนวทางอะไรแบบนี้นะครับผม แกน่าจะให้ไปโฟกัสไอ้ตรงที่เลขคำนวณของแกเนาะเพราะว่าความหมายเนี่ย ที่แรกแกเล่าให้ฟังคือฝันในลักษณะนี้เลขมันจะเข้านะครับผมเนาะเหมือนที่ว่ายะเต้นี่ ฝันว่างูเขียวเข้าบ้านเลขลูกชายนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแต่เป็นงูแค่ตัวเดียวเนาะนะครับงวดนี้เป็นงูหลายตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม
ขอเบิ่งตัวเลขนะคะ
ฟิกแคปหน้าจอนะครับผมแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ
เอียงมาทางนี้ ค่ะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะสนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางของเลขลูกชายนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ